อันนี้ผักลาบนกเด้อ
ประเทศลาบนกได้นี่พี่น้องเอ้ยยังปิ้งอยู่ส่วนหนึ่งเฮาหลายๆเติบเลยประมาณยี่สิบปลายโตพุ่น
ว่านกมันมันเราต้องเอาปีกล้วยลงน้ำมันจึง บางคนขี้มันบออก
เขาเพิ่นกำลังนึ่งแล้วนี่อืม
นี่เลยเดี๋ยวนี้
เออใส่มะกอกเผา
เราเผา
เฮ็ดให้มันหอมบ่
แม่น
อืมซอย
น่าเป็ดมีฮะ
ผักกะหล่ำไปกับนึกว่าผักสู้นั่นน่ะพี่น้องทางใต้เขาว่าผักสู้กินดิบก็แซ่บอยู่เด้อเฮ็ดหยังกินเนาะคือฝักปกๆแท้
นกนกนก มื้อนี้มือมานได้หลายตัวเด้อเกือบสามสิบ
ว้าว ลาบนกเนาะ
เกือบสามสิบตัวทั้งนกกระโตกทั้งนกกระสังอันนี้ผักลาบนกเด้อ
โอ้ ประเทศลาบนกได้นี่พี่น้องเอ้ยตัวไปยิงมือก่อนนี่ได้เซฟมาใหม่
อืม
เอานายพรานแน่เออ
อันนี้นายพรานเพิ่น
อืมนายพรานนายพรานผู้หนึ่งนอนแล้วเมื่อยนะ
เอ อ
ขาลอย
นายพรานผู้หนึ่งเนาะ
ลอยเฮ็ดเวียกหลาย
นะ
ขึ้น
กินลาบนกได้หมดเลยนะ
ได้ขึ้นบนต้นเลยนายพรานอันหนึ่งนะขึ้นบนต้นอะไรพวกนึงนะ
เพิ่นกำลังฝากฝากมุนๆบ่เลยเนี่ยได้อันนี้นะ
บ่ได้มุนปานใดสมัยนึงจะดัก
เอ อ ยิงตามเนาะ
แม่นกินมุนไล่มันก็บ่แซ่บ
นี่เด้ยังปิ้งอยู่ส่วนหนึ่งเฮาหลายๆเติบเลยประมาณยี่สิบปลายโตพุ่น
นกใหญ่ปี
เออ
กระดก
ผสมกับปีกล้วย
เอออันนี้ใส่ปีกล้วยน้ำ
แม่นความแซ่บรสชาติอาหารธรรมช
สุดยอดแล้ว
อืม
าติ ครับ
อันนี้เฮาเฮ็ดกินนี่อยู่หอพักเด้อพี่น้องเอ้ยมันสิบ่นๆแหน่อยู่หอพักอืมบ่อนนายพรานเพิ่นนอนสองคนเฮากับพ่อครัวนี่อยู่เทิงนี่
บอลเฮาหรือบอลมืด
เพิ่นสิใส่ปีกล้วยน้ำฟักใส่ปีกล้วยน้ำเพิ่นว่าสิกลับก็ได้เนาะฟักใส่ก็ได้เนาะ
ยินกัน แม่น
อีกตามความมักนะ
ว่านกมันมันเราต้องเอาปีกล้วยลงน้ำมันจึง
เออ
น้ำเจ้ากัน
นกมันเพิ่นว่าแม่นแล้วนกตัวนี้เนาะนกกระลิ้วนกหัวจุกนี่เนาะมันเนาะ
แม่น
บางทีเฮาเปียงนี่ก็โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ยความมันมันสิแซ่บขนาด
บางคนขี้มันก็นั่นเซฟคนหนึงมาแล้วบางคนขี้มันบ่ออก
เขาเพิ่นกำลังนึ่งแล้วนี่อืม
นี่เลยเดี๋ยวนี้
เขาเขาๆงามๆโอ้ยคืออย่าเมายังบ่สว่างเนาะเห็นส่งหาเห็นส่งหาคือเป็นยังไงส่งโหบส่งโหบนกให้แน่นะอันนี้นายพรานสองคนกับพ่อครัวผู้หนึ่ง
หึ
กินลาบนกแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมื้อก่อนๆนี่ครับไปยิงกินอยู่กับห้วยกับหองเลยได้มื้อก่อนๆนี่นะเฮาเฮ็ดปิ้งกินตอนนั้น
ปืนอาจารย์
สิคนหรือว่าใส่เครื่องปรุงกับหมอเลยเพิ่นว่า
อืมมันบ่มีมันฝุ่งบ่ซะ
อืม โอ้ฝากหลายเถื่อแล้วกันเนี่ยนี่เนาะมันหลายเนาะ
อืม
เอาอีกจากสองตัวพอนะ
เออแล้วแต่ นี่พี่น้อง
มองเนี่ยเลย
นี่พี่น้อง
อยาก
มันเป็นมันเลยนกอันนี้นะนี่นี่
แต่
นี่ มันขนาด
นี่ตัวเลยปะแต่
สิเฮ็ดลาบบ่เบิดเพิ่นว่า สิฟักเพิ่มเติมอีกจัก
เนาะ
สองสาม โต
ดอก
แล้วก็สิเอาไว้กินแบบปิ้งนะ ปิ้งแจ่วบักเผ็ดเลยนี่สองเมนูสงสัยมื้อนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ดอกโอ้ย ไม่พนาบะ นี่มันยิงผู้เดียวมาถึงนกยิงซ้ำ พอแล้วไปกินอื่นเลยเนาะ
จัดบ้านในมาเข้า
อืม
ใส่หมดใหญ่เลย
มันเลย มันเริ่มจะเป็น พอเบิดหุ่น
ฟักเติมอีก สองโตสามโตพี่น้องเอ้ยยันบ่พอกันเพราะว่ามันแซ่บกว่าว่ามันทั้งมันทั้งแซ่บ
ยังอยู่ จะคนที่มา
นี่
ทองยิ่งใหญ่ เนาะ
กินนมนอนไหมของแม่เฮ้ยเป็นกินนมนอนไหมอาจารย์กายอยากวางอีก
เออ มา อย่านะชุดก่อนก็จะลบถิ่มเลย ใส่บักกอกน้ำมักสมเฮานะบ่เออสมเฮาสิใส่บักกอก
พงมันยังกล่าว
ใส่บักกอกเฮาน่ะ บ่แม่นบักกอกมือเด้อพี่น้องเอ้ย บักกอกน้ำ บักกอกเฮากินนี่ นี่นี่เด้หน่วยมันนี่
มึงดีๆเด้อพี่น้องมันมันมังกอกมือใดนี่
เออ
โอ้ย
สิใส่จักหน่วยเบิดนี่บ่มันบ่สมโพดบ่นี่
สองหน่วยพอเลยพอมันหอม ให้เขาก็จี้หอมคักเลยนี่ เออมามามา
เออคันไปจีไปเผานั่น อืมปานนี้ยังสิไปจี โหลดบ่
โดด
เออฟักใส่น้ำหน่อยหนึ่งให้มันเผ็ดบ่
อาตัว มะเขือที่ผสมลาบได้นี่นะ
อืม ก็ได้เขาล่นใช้กับลาบเนาะ
แมน แบบง่ายๆบ่อยากตำ
เออ
เอามะเขือ
อ่ะเพิ่นฝากบักเผ็ดใส่ได้เป็นแนวใด
มันจะแก๊สที่นี่
โอ้นี่พี่น้อง หน้าตา คักได้นี่ได้นี่นี่ มักเผ็ดก็ใส่หลายมักบ่เผ็ดก็ใส่พอดีกิน เฮาบ่มีผักหอมเนาะ
หอมอันนี้ ไม่ได้ผักอันนั้นหอมเปรย์
อืม มันอยากมืดแน่พี่น้องเอ้ยแสงบ่อยากพอ เฮาบ่ได้ถือไฟมานำ
หอม ฮะ
ใส่แล้วนะสิเผ็ดๆจัดๆหน่อยหนึ่ง อืม
อย่าอย่าตุลาเด้อหน่วยตาภายหน่วยตาลาวได้
นะ
เขาไปเราก็ได้เลยเดี๋ยวมันกระเด็นไปกินนอนหลาบนก
นายพรานว่าสั่งเผ็ดๆตาก็จักมื่นบ่ขึ้นนะ
อุ้ยสัญญาณอยู่แล้วเองคืนเดียวหนึ่ง
นะเพิ่นกำลังใส่บักเผ็ด
คือคือสิบดีเลย
วันเนี้ย
อืม
เนาะ
คือสิบ่ดีคือสิได้เรื่องแล้วอันนี้ผักเพิ่นเก็บมาแต่ห้วยแต่ ว่านี่ เออผักน้ำเพิ่นผักน้ำ นี่พี่น้อง
น่าลงไปกันเลย
เดี๋ยวเด้อเออใส่มะกอกเผา
เราเผา
เฮ็ดให้มันหอมบ่
แม่
อืม
มันหอมก็มีรสชาติส้มๆหน่อยนึง
อ่ะคือสิคักอยู่ดอกคะแนวนี้
ตัวใหญ่ปิ่งตำ
อันนี้สมุนเฮาเล็กๆเฮา ผู้เก็บนกผู้ตกนก ไปนำกันกินนำกันมีน้อยก็กินน้อยมีหลายก็กินหลาย
เดี๋ยว
การหลายหลายก็จงไว้ นี่ เพิ่นกำลังขะล่น
แต่อันนี้ยังบ่ได้ใส่เกลือเป็นนัวได้ครสน้ำมะกอกซื้อได้ไหนนะ
เออ หาก็ใส่บักกอกเนาะ
แม่น
ได้ได้หอม
โอ้ยสุดยอด
โอ้ได้เรื่องอยู่กินแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยอาหารเฮาเฮ็ด
ล้างอยู่
บ่ได้หรูหราบ่ได้มีหยังมากมาย
ที่แรกเกือบบอยบอยมีฮะนะ
นี่ อันนี้ตัวเรือ
คือให้ตลาดไป
ใช้หยังใส่กะหล่ำเอาไปกับบ่เออ
อ๋อสิจะเอากลับ
เพิ่นสิซอย ผักกะหล่ำไปกับนึกว่าผักสู้นั่นน่ะพี่น้องทางใต้เขาว่าผักสู้
หนักไปบอยมีฮะ นี่นะฮะเราจะไปไว้เลย
ทางนี้เขาเอิ้นกะหล่ำแต่ว่าทางใต้เขาผักสู้
สู้
อันเดียวกัน คันไปทางเขตใต้ ไปหาผักกะหล่ำนี่บ่มีเด้พี่น้องเอ้ย
ยังอะไรคุกอยู่นี่
จะอยากซื้อก็บ่ได้ซื้อคันจะว่าผักสู้นี่เออได้ซื้ออยู่
อืมทำมากะลำง่าย
เออกะหล่ำนี่เขาบ่ขายเขาว่าบ่มีโดยนี่แหละ คันว่าเออผักสู้นี่ซื้อผักสู้นี่เออได้ซื้ออยู่
เออ
ได้กิน
นี่ครับ
อันนี้ผักเขาเออหาซ้ำหาได้ซ้ำมีใส่ซ้ำมี
ผักหอมเปรย์แล้วก็ผักแพรว
ตอนนั้นสิแม่นเฮาสิปิ้งเอาไว้กินเช้าบ่นั่นน่ะ
แมน
โอ้มีแต่นกบักใหญ่เด้อตัวนั้นเด้ เออ มันหลายก็แบ่งไว้กินหลายคาบ
ไงไม่กินแซ่บ
ไม่ใช่กินเป็นแดงยำนั่น
น้ำอยู่ใส่น้ำนี่
นี่เพิ่นกำลังใส่ผักใส่หมี่ไม่ใช่อันนี้นะ
น้ำเกลือเป็นนัวยำมันแตก
เออ เกลือแป้งนัวใส่น้ำหน่อยหนึ่ง
แมน
อย่ามันผงโผดเนาะ
แมน จะน่าจะยำมันเกลือเป็นนัวมัว
เออได้ใส่น้ำอืมอืม
อันนั้นเอง
มีสูตรทุกเพิ่นได้นี่แหละ
แต่บ่มีข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ขายข้าวคั่วอันนี้
ขาดแต่กับขัวเนาะ
เออข้าวคั่วในกระตุก
อันนี้ผักกะหล่ำเรียกผักสู้
เออในกระตุกอยู่เทิงก็เอาไปเลยข้าวคั่วนะ
เออคือว่ายังอยู่ไปเบิ่งเบิ่ง อยู่ห้องเทิงนะกระตุกหน่อยๆ
ตอนนี้ เนี่ยในตัว
เออยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
บอลมาเนี่ยฮะบอลเด้อบอลแก๊สยาเลยตะกี้
ชั่วเลย
บอล
ไปไปเบิ่ง
เออเกีย บอลแก๊สยานดอตัก
ลูกนี่
กินดิบก็แซ่บอยู่เด้อ
มันจะลากเนี่ย
อืม
ลาบ
หน้าตาออกมาก็คักอยู่เด้อนี่เด้ เป็นตาม่ำอยู่ เป็นอะไร
สีเผ็ดๆแน่หน่อยนึง
ชีเผ็ดๆหน่อยหนึ่ง
ครับแล้ว
หักแซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่
โอ้สุดยอด
เออแซ่บ
หมดน้ำลำนกนี่แหละ
เออ เออ ใครอยู่แนวนั้น
วันนี้ลมบ่แห้งเว้ยเนาะ
โอ้
เลยลม
หักได้พี่น้องเอ้ย
ลม
บ่ได้กินเฮิงหลายลาบนกนี่
บ่เฮาไปยิงไปแน่
ส่วนหลายเท่าไหร่บ่หลายในซ้ำ
เนี่ยเพื่อแน่เพื่อให้ลมอยู่
หกเจ็ดโตมันเท่ากับปีกอันนี้โอ้หลายๆเติบ
เพื่อให้มันหยุด
ซาวปลายโต นี่ก็ แบ่งกินเปียงแน่
เออ
ตัวนั้นก็ใช้ไว้กินมื้อเช้าตัวนั้น
กันลง
สิเบิ่งสิเบิ่ง
เฮ้ย
นายพรานเอ้ย
สามมื้อนะ
ชิมมึงดู
ชิมชิมชิม
หวานดีเลย
จางจังใส่
นอกจากไก่
ไปหลายคนชิมเบิ่งน้ำกัน
เมื่อวานนี่ยัง สามโต้ค่อยได้
เป็นอะไรเพชร
ยอด
เออสุดยอด กัน นะใส่ข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย
อืม
มื้อนั้น
เพิ่มเพิ่มความหอมเพิ่มความเหนียว
อืม
เลือดตาเป็ดก็ยัง
เออเอาไว้เอาไว้เอาไว้ใส่เลือดแป้งมืออื่นเด้อ
ใส่หัวอาหารหัวอาหารปลาเขายังกิน
พอ
นี่ยังกิน ตัวนี้
มันเปื่อยเยอะ
กระเปื้อยหัวอาหารอันนั้นแล้วนึกกระปุกอืม
เออตัวมันพกผงขาวๆหน่อยบ่
เออ
เป็นหัวหานไก่หน่อยแน่นั่นเลย
บ่หัวอาหารปลา
เออ
หัวอาหารอะตัวเฮาไปซิดนี่นะ
เออ
ตัวแกบแลบนะ
ผักกระแสบเชยเนาะ
แซ่บเสย
ป้าก็ยังกินได้คนก็กินได้คือกันเลย
เอาไปเอ้ย
ได้
อ้าวแล้วแล้วได้นี่เลย
แล้วแล้วได้มันจะตัก
ไปไป
เพิ่มถั่วอีกหน่อยหนึ่ง
ไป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 
ไปช่วย
ไปไปไปเฮา
เอาข้าวออกไป
กินข้าวกินน้ำน้องกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปเลย
ทีมงานเรากำลังจะไปกินข้าวนี่ ไปหามาแล้วก็เฮ็ดกิน แล้วก็กินบาดนี้กินแล้วก็พักผ่อน อาบน้ำนอนไผนอนลาบ
นี่เลย
เพิ่นกำลังตักใส่ถ้วยใส่จาน
โอ้ย เสียดายของดีหายาก
มาเออนะเพื่อสิได้บ่เป็นไงเด้อาหารชั้นสูงได้นี่เลย เนาะหมุนเฮาก็ หลายเติบเบิ่งสองสี่หกเจ็ดแปดทั้งเฮา พ่อกินอยู่หรอกนี่
โอ้ย
โอ้กล่องเฮาบ่อยากแจงสิได้แต่กล่องเฮาบ่อยากแจง
เฮ้ยเอาจานเอาจานไว้ แบ่งข้าวนี่
พ่อแม่พี่น้องกินข้าวกินน้ำน้ำกัน ลาบนก
บ่บ่อย่างไรนะนี่แหละ
แล้วก็ปิ้งนก ยัด
ยังเป่าขึ้นไปยัด
บ่ว่าหยัง อามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
เอาไป บ่สุภาพเลย
เพิ่นลงมือก่อนเลยครับสิเริ่มลงมือกันแต่นี่ อืม เอาเปิด อ่า เดี๋ยวครับ
จ้อง เอาด้วยอย่างเงี้ยไปด้วยจัง อาจารย์รอนจำเลยโยก
กินข้าวนำกันเด้อ
อืม